ครับผม เจอป้อเฒ่าชาวไทลื้อกำลังกินหมากนะฮะ อี่ปูดอยหมากอะ ดอยสัง ปูอะหมากอะ เป็นสัง เอาเป็นปูอะ อ๋อ นี่ก็ดอยเหมือนกันเนาะ เอาดอยปูมล่อหมากอะ ครับผม ป้อเฒ่าชาวไทลื้อนะฮะ มาเที่ยวงานที่สะพานใหม่ เปิดสะพานที่เมืองยองนะครับผม กำลังนั่งกินหมากกินปูนะฮะ มาสองคนนี่อะ อยู่บ้านไหนนี่
บ้านกุง
บ้านกุงอะ ย่างตีนมาวะ อ๋อ ป้อเฒ่าเขาบอกว่าอยู่ต่างบ้านมาทำบุญที่พระธาตุวัดเวียงเมืองยองครับผม กำลังนั่งเคี้ยวหมาก พักที่ร่มๆ ตอนเย็นอากาศมันร้อนนิดหนึ่งนะ นั่งเคี้ยวหมากเมืองยอง ดูโบราณนะครับผม คนเฒ่าเขาเคี้ยวหมาก มาย่างเฮอนี่เนาะ
ที่ไหน
อยู่ไปหน้าปุ้นเด้ อยู่ไปหน้าปุ้นเด้ อยู่ไปหน้าปุ้น มาแอ่วป้อย อ๋อ มาสองคนนี่อะ อ๋อ
แม่สายนี่นะ
แม่สายหลายหน้าปุ้นเด้ มาแอ่วป้อย แล้วซื้อหยังไปดอย ซื้อหยังไปดอยนี่ มันเดียววะ
เดียวแตง
มันเดียวมันแตง อ๋อ ซื้อมันเดียวมันแตงเนาะ ผู้เฒ่าก็ซื้อเรียกว่าของ จะกลับไปกินที่บ้านนะ ตอนนี้มาย่างพักร้อนก็มานั่งกินหมากกันสองสหาย สองสหายเนาะ <laughs> มาสองคนเนี่ย ครับผม นี่ก็คือวิถีชีวิตของผู้เฒ่า อาจจะมีผ้าถุงนะ ถุงปลานะ ถุงโบราณที่ว่าเวลาไปไร่ไปสวนก็จะพาถุงนะฮะ สะพายถุง สะพายถุงนะครับผม มีหมากเตรียมไปด้วย แล้วก็ถึงพักที่ไหนก็ เหนื่อยที่ไหนก็พักที่นั่นนะครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะฮะ วิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนะฮะ อ๋อ อัน สมมา อี่ปู อาสักก็คือนี่ อายุเท่าใดนี่ 76 วะ ยังตางดีอยู่เนาะ ยังตางดีอยู่เนาะ อ๋อ ขึ้นธาตุรู้ ย่างตีนไปวะ ไปอะ เนื้อธาตุนี่ได้ไปอะ ไปมาเหรอ
ไปตั้งแต่ยังมา ไปตั้งแต่
เอาใส่รถไป
เอาใส่รถไปอะ อ๋อ แล้วเดี๋ยวมาถ่าไผ มา
ต้องไฟเปิ้นนะครับ
อ๋อ ต้องมาจิ้มบั้งไฟอะ ก็ว่า อ๋อ ผู้เฒ่าเขาว่ามารอเขาจุด ดูกันจุดบั้งไฟนะครับผม รอกันดูกันจุดบั้งไฟครับผม จะมีโอกาสจะถ่ายทำพิธีอื่นมาให้ชมนะครับผม ขอบคุณครับผม อ๋อ กินหมากเนาะ ปูหมากนี่หึงนี่มันนี่ ป้ากับโตจอมเนาะ ครับผม เนี่ย การลักษณะแต่งกายของผู้เฒ่าชาวไทลื้อเวียงเมืองยองแบบออกจะแนวโบราณนะ การกินกันนั่น บอกหัว ครับผม ขอบคุณครับผม เอา ข้านี่กำลังไปหาเกี่ยววะ ครับผม ตอนนี้ก็มาเยี่ยมชมหมู่บ้านเขาไปเรื่อยๆ แล้วก็มาดูแม่เฒ่าเขา ชาวไทลื้อเขา อันนี้ ไอ้ตอกไผ่ข่าเนาะ
ตอกไผ่ข่า
เอาเฮ็ดไว้ก่อน ตอกนี่ ก็ว่าหันไผ่ข่าสีเฮือนนี่ ไปแอ่วไปแอ่วมา อ๋อ ตึกมาเกี่ยววะ แล้วละไปทันกะ เอ๊ะ อย่างนั้นหา อ๋อ อ๋อ เปิ้นสั่งจะมาเกี่ยวเนาะ ละแปดสมมติเหรอ ละแปดสมมติกันที่เกี่ยวไปอันตั้ง ยื้อตัก มันยำฝุ่นลงไปอะ
มันยำฝุ่นแล้วปล่อยสมมติ
อ๋อ
เอามาไผ่ของเบี้ยห้าสมมติ
อ๋อ เดี๋ยวตกไผ่นี่ก็คือ
ไผ่ได้ว่ามีว่า 300 ว่า
ไผ่ 300 อะ
แล้วขึ้น ให้ซื้อขึ้นปัน 205 ว่า
อ๋อ เฮาเฮ็ดขายเป็นเปิ้นเนาะ แล้วอันนี้นี่มันเฮ็ดตอกมันไว้ถ่า
เฮ็ดตอกมันไว้ถ่า
ราคานี่ก็ไปหาปาดเอา อ๋อ ครับผม ก็เรียกว่า
ปาดมาไว้ ปาดเจ้านี่ฮะ ไผ่แล้วก็สะอาด บ่เอาตัวได้สีขาวแบบ ขายไปแล้วห้อย
อ๋อ เห็นไหม ก็อยู่ได้ก็เฮ็ดอันที่ไปก็ได้เนาะ ครับผม คนเฒ่าเขาไปค้าครับผม แม่นละ แม่นละ เจ้าว่า ก็ดูคนเฒ่าเขาจักตอกเหลาตอกนะครับผม ขอบคุณครับผม